¿Ahora se van a dejar morir? Después de todo lo que pasamos. Más.
¿Lo ves? Hay que intentarlo.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Society of the Snow หิมะโหดคนทรหด หนังสร้างจากเรื่องจริงของผู้รอดชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้นเราไปเริ่มกันเลย เรื่องย่อหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงในปีคศ 1972 ติดตามเรื่องราวของเที่ยวบิน 571 ที่สมาชิกทีมรักบี้ชาวอุรุกวัยจำนวน 40 คนเช่าเหมาลำเพื่อเดินทางไปยังประเทศชิลี แต่โชคไม่ดีที่ในระหว่างทางเครื่องบินลำนี้ได้ชนเข้ากับธารน้ำแข็งใจกลางเทือกเขาแอนดีสเหล่าผู้รอดชีวิตจึงต้องทำทุกวิธีทางเพื่อเอาชีวิตรอดจนกว่าการช่วยเหลือจะมาถึงซึ่งพวกเขาจะต้องพบเจอกับอุปสรรคและบททดสอบอะไรบ้าง สำหรับหนังเรื่องนี้ส่วนตัวคือผมได้เห็นตัวอย่างมาก่อนแล้ว ซึ่งยอมรับว่าตอนดูตัวอย่างก็ค่อนข้างตั้งตารอพอสมควรเพราะชอบหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริงอยู่แล้ว และพอได้ดูจนจบก็ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังยิ่งกว่านั้น คือมันดีเกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้ด้วยตัวหนังถ่ายทอดความสิ้นหวังของเหล่าผู้รอดชีวิตออกมาได้ดีมากๆ มันดีในทุกภาคส่วนจริงๆ ทั้งบทที่เขียนมาไป จนถึงการดำเนินเรื่องหนังดำเนินเรื่องรวดเร็วมาก เริ่มต้นด้วยการให้เราได้เห็นเหล่านักกีฬารักบี้วัยรุ่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และความหวังว่าจะได้ไปเที่ยวอุรุกวัยแต่ความสุขมันอยู่ได้ไม่นานเพราะตัวหนังดำเนินไปเร็วมากแป๊บๆก็ขึ้นเครื่องรู้ตัวอีกทีก็เครื่องบินตกแล้ว ซึ่งตัวหนังเขาจะมุ่งเน้นไปที่การถ่ายทอดเอาชีวิตรอด ดังนั้นช่วงต้นจึงปูสั้นๆ และเอาเวลาเกือบทั้งหมดให้เราได้เห็นความทรหดของผู้รอดชีวิต เครื่องบินตกก่อนเขาทำฉากเครื่องบินตกออกมาได้ดีมากๆดูสมจริง และดูสยดสยองสุดๆ คือมันสมจริงมากจนเป็นภาพติดตาไปเลยพอหลังจากเครื่องบินตกแล้วหนังก็จะพาเราไปสู่ความสิ้นหวังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเล่าเรื่องผ่านตัวละครหลายตัวเขาเลือกเล่าเรื่องผ่านข้อความในจดหมายที่ผู้รอดชีวิตจดบันทึกไว้ช่วงวันแรกๆ พวกเขาก็ยังพยายามอดทนเพื่อนั่งรอการช่วยเหลือ แต่หลังจากผ่านไปได้ประมาณ 10 วันจากนั้น หนังก็มอบความหวังเล็กๆ ให้คนดูด้วยการให้เราเห็นตัวละครพยายามซ่อมวิทยุ แต่พอซ่อมวิทยุได้เขาก็มอบความสิ้นหวังให้อีกครั้งด้วยการให้รู้ว่าทีมค้นหาเลิกค้นหาไปแล้ว และจุดนี้เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะหากพวกเขาอยากรอดต่อทางเดียวที่จะทำได้คือพวกเขาต้องกินเพื่อนและครอบครัวของตัวเอง มันคือการก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ไปแล้ว หนังถ่ายทอดความทรหดออกมาได้ดีมากเสียจนตอนดูผมอินมาก และคิดตามตลอดเวลาว่า ถ้าเป็นผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมจะทำยังไงความสิ้นหวังมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะหลังจากนั้นยังจะมีทั้งพายุหิมะ และใครที่เป็นแผลก็จะติดเชื้อจนเสียชีวิตคนรอดก็น้อยลงเรื่อยๆการกินเพื่อนจากที่ยากก็กลายเป็นเรื่องง่ายๆ เอาเป็นว่าทุกคนที่รอดกลับมาไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลยคือมันทรหดและสิ้นหวังขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงท้ายเรื่องเลย ก่อนจะจบด้วยการให้เห็นว่าพวกเขารอดมาได้ด้วยความพยายามของตัวเองล้วนๆต้องเดินเท้านานกว่า 10 วันเพื่อไปขอความช่วยเหลือ และพอรอดมาได้ฉากสุดท้าย เราก็จะเห็นว่าแววตาพวกเขาว่างเปล่ามาก มันเป็นเหตุการณ์ที่จะติดในใจพวกเขาไปตลอดชีวิตอีกซีนที่ชอบเลยคือตอนพวกเขามาถึง และมีแม่ของตัวละครหนึ่งมากอดพร้อมพูดว่า ปาฏิหาริย์มีจริง ก่อนตัวละครจะสวนไปว่า ปาฏิหาริย์อะไร ซึ่งเราคนดูที่เห็นความพยายามเอาตัวรอดของพวกเขาจะเข้าใจคำพูดนี้ดีเลยว่า มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่มันคือการดิ้นรนต่างหากสรุปเลยก็คือหนังเรื่องนี้ดีมากอยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ต้องเตือนก่อนว่าไม่เหมาะกับคนที่จิตใจอ่อนไหว เพราะหนังมันค่อนข้าง dark และหม่นมากๆ ฉากสุดท้ายของหนังได้ทิ้งประเด็นที่คนภายนอกยกย่องว่าพวกเขาเป็นฮีโร่เป็นคนดังผู้รอดชีวิต แต่ความรู้สึกจริง ๆ ของเหล่าผู้ประสบภัยกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น พวกเขาทั้งหลายกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจละทิ้งไปได้ทั้งความรู้สึกของการสูญเสีย หรือภาวะการป่วยหลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายๆ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดก็ได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวและคนที่รักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ไม่อาจแก้ไขอะไรได้อีกต่อไป สิ่งที่ชอบในหนัง Society of the Snow คือการถ่ายทอดมุมมองของผู้ประสบภัย โดยมุมมองที่ได้จะมีแต่ด้านดีๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจกันช่วยเหลือกัน และการต่อสู้ฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่างๆ ในหลายๆ part ของหนัง มีการแสดงความเคารพต่อเรื่องราว และผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ด้วย ส่วนในด้านการถ่ายทำ production ถือว่ายอดเยี่ยม เพราะสามารถใช้ภาพสื่อสารแทนคำพูดได้มากมาย แถมมุมกล้องการเล่าเรื่องก็ทำได้ดีมากรับรองเลยว่า ใครได้ดูต้องประทับใจกันทุกราย สรุปเลยก็คือหนังเรื่องนี้ดีมากอยากให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ต้องเตือนก่อนว่าไม่เหมาะกับคนที่จิตใจอ่อนไหว เพราะหนังมันค่อนข้าง dark และหม่นมากๆ สำหรับคะแนนจะให้ไว้ที่ 8 เต็ม 10 ครับ ใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปหารับชมได้แล้วใน Netflix ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับ งั้นผมลาไปก่อนสวัสดีครับ